สวัสดีครับวันนี้มาซ่อมลำโพงนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ สามร้อย วัตต์ ค่ายของ P Audio เพิ่นวาเด้นะครับ ตอนนี้ก็ ปลดประจำการไปนานแล้วนะครับ ก็เลย มารื้อฟื้นในการซ่อมนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณสัก พันกว่าบาทนะครับแปดร้อยพันหนึ่งถ้าเป็นโนเนมก็จะซ่อมยากหาวัวยากนะครับ อันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้วก็จะเป็น อันนี้คือรอยอารยธรรมในการซ่อมนะครับ เปิดข้างในก็อาจจะซ่อมข้างนั้นเพราะว่า วอยที่ได้มามันไม่เหมือนของแท้นะครับ เส้นมันเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ใช้วอยเบอร์หกสิบนะครับ ใช้เป็นมิเนียมนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับวอยเบอร์หกสิบอลูมิเนียมนะครับ ก็มันก็ตามตลาดครับ ถ้าเราหูเบา เมามา มันก็ ขาดนะเพราะว่าลวดทุกวันนี้ก็จะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ่อม วิธีการซ่อมของผมก็ไม่ยากนะครับ ก็แกะอันเก่าออกปุ๊บนะครับ แล้วก็ วัดก่อนว่าลงได้ไหม ถ้าลงไม่ได้แล้วก็ ตัวนี้ลงยังไม่ได้ เราก็จะใช้นะครับ ใช้คัตเตอร์หรือว่ามีดคมนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครนะครับ ถ้าบางคนก็จะเป็นแบบ ใช้ความร้อนนะครับ แต่ตัวนี้มันกาวเยอะแล้วนะครับ เยอะแล้วก็ มันพอแกะได้ ซึ่งในสมัยทุกวันนี้เขาไม่ซ่อมกันแล้ว เขาจะ เปลี่ยนใหม่เลย หรือว่าซื้อใหม่เลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ลำโพงก็ถูกลงก็มี แต่ไม่มียี่ห้อนะครับไอ้นี่มียี่ห้ออยู่เก่าๆเก็บๆแล้วก็เก็บมาซ่อม เพราะว่ามันก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ สิบห้า นิ้วนะครับ หน้าแข็งๆนะครับ ผมดูแล้วนะครับ สิบห้า นิ้วมันก็จะเสียงมันก็จะส่งได้ไกลนะครับ ไม่เหมือน แปด นิ้ว สิบ นิ้วก็ลดหลั่นลงมา สิบสอง นิ้ว ทุกวันนี้น่าจะ สิบสอง น่าจะเข้าตลาดมาก แล้วก็ที่เห็นเห็นตู้ที่เขาขายก็ ถ้าไม่ใช่แบรนด์จริงๆ ก็จะเป็นแบบ อ่า โนเนมนะครับ หาเบอร์ไว้ยากนะครับ ก็คงจะไม่เปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ผมก็เลยมาซ่อมนะครับ โดยการเอาคัตเตอร์นี่นะกรีดกรีดไป นี่ก็ซ่อมเองนะครับ ห่างหายวงการไปนานก็เลยเก็บมาซ่อมรื้อฟื้นนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมกัน นะครับ ไปดูกัน จะได้พื้นที่ที่ว่างเป่าลมออกทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับนำวอยที่ได้นะครับ มา จะมีลวดอยู่สองเส้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะอันนี้ออกไหม นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขั้วที่จะเอาไปใส่ ด้านนี้ก็จะมีขั้วนะครับ เรื่องขั้วด้านนี้ นี่นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ สองตัวนี้นะครับ แต่เราต้องปัดกรี เดี๋ยวจะปัดกรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะเอาไว้ลงก่อน เรา ทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เอาไว้ใส่เลยนะครับ วิธีใส่ก็กดสองมือ ทีละด้าน สองด้าน ก็จะมีความหลวม ตรงนี้ก็จะมีความหลวมอยู่นะครับ แล้วก็หมุน หมุนตรง ลวดสองเส้นนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้สองด้านนี้นะครับนี่ มาใส่ตรงนี้สองด้านนี้ก็จะบังเลย การตั้งไว้นะครับไว้คอยนะครับ มันจะสังเกตดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะมันจะมีอ่า เราก็ยกขึ้นหน่อยนิดนึงผมจะหลวมหน่อย เพราะเราต้องหยอดกาวเพราะมีขดลวดนะครับ มันจะมีขดลวดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นสังเกต ขดลวด ตรงนี้นะครับ เอาออกแล้วอันนี้ขดลวดอยู่ตรงนี้เอาอันนี้จะมีขดลวดให้พอดีกับขดลวดนะครับแม่เหล็ก แม่เหล็กตรงนี้ต้องพอดีกับขดลวดขดสุดท้ายที่ อ่าเป็นขดลวดของคอยของไว้นะครับ ก็จะได้เสียงที่พอดีถ้าเราเอาลงลึกมันก็จะเสียง ไม่ดังถ้าเราเอาออกเยอะมันก็จะ มีแรงกระแทกที่จะหลุดหลุดออกอย่างนี้นี่นี่หลุดมาอย่างนี้มันจะไม่ได้อยู่ในวงของอะไรนะ แม่เหล็กนะครับเวลาเราปล่อยสัญญาณจากเครื่องเสียงนี่มันก็จะ ไหลปุ๊บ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 นะครับถ้าเราตั้งสูงหรือต่ำเกินไปมันก็จะเสียงเพี้ยน ไอ้นี่คือช่างสมัยก่อนเขาบอกมาผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดเสียงก็เหมือนอันเดิมนะนะครับแต่เวลาเมามาเราก็จะหูตึงหน่อยเราก็จะเปิดดังมากๆนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับปักกี้ใส่จุดให้เรียบร้อยนะครับ เล็กๆแต่ดึงไม่ออก <laughs> จริงๆเขารื้อหมดนะครับผมกลัวหน้ามันพังก็เลย ของเก่าเนาะก็โมดิฟายให้มันพอใช้ได้นะครับก็พอได้ตั้งวงนะครับ สิ่งที่สำคัญในการตั้งไว้ครับก็จะเป็นฟิล์มหนังเก่าถ้าไม่มีฟิล์มหนังเก่าก็ ใช้พลาสติกแข็งนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง มิล นะครับ มา สอดไว้รอบๆนะครับสอดไว้รอบๆนี้เพื่อให้มัน แม่เหล็กกับร่องแม่เหล็กกับ ขดลวดไว้เนี่ย จะได้ขนานกันก็คือไม่เบียดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเป็นวิธีของช่างยุค เก้าสิบ ที่ทำนะครับเขาจะมีม้วนฟิล์มเก่าในสมัยก่อนมีม้วน ม้วนหนังนะครับม้วนหนัง แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ตั้งเลยนะครับหรือหาพลาสติกแข็งก็ได้นะครับไม่รู้คนอื่นเขาทำไงแต่ผมทำงี้นะครับก็พอมีอุปกรณ์อยู่ก็เดี๋ยวเราทากาวนะครับ สำหรับกาวที่ใช้นะครับเป็นกาว เอ บี นะครับแบบติดพลาสติกนะครับแบบ อีพ็อกซี่นั่นแหละนะครับอีพ็อกซี่แบบ ติดพลาสติกนะครับไม่ใช่ติดเหล็กนะครับเป็นอีพ็อกซี่แบบรื้อออกได้นะครับก็ใช้เขาเรียกว่ากาว A กับกาว B นะต้องเอาผสมกันในปริมาณที่เท่ากันแล้วมาใส่ตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ก็รอให้แห้งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทากาวเรียบร้อยแล้วรอบๆนะครับเนียนไอ้ที่เลอะๆนี่คือมันเหลือนะครับผมก็เลยทาเลย ทาให้มันรอบๆเลยนี่ นะครับตัวนี้ก็ยึดกาวกับ ไอ้สไปเดอร์หน้าลำโพงแล้วก็ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับแห้งแล้วก็ไปใช้งานเลยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ลองกดนะครับการกระเพื่อมของ ดอกลำโพงดูถ้าเบียดไหมถ้าไม่เบียดก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหมุนไปแล้วก็ กดไปเพราะว่าแรงกระเพื่อมมันก็จะเวลาที่ลำโพงมันกระเพื่อมมันก็จะปึ้ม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 อย่างนี้นะครับถ้ามันไว้เบียดมันก็จะ มีเสียงนิดหน่อยอันนี้ไม่เบียดนะครับโอเคเลยใช้ได้นะครับ